ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่มีข่าวด่วนมาบอกนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมาอัปเดตของฟรีแล้วก็อัปเดตของเข้าใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ามีคนอยากรู้หรือเปล่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับสัปดาห์หน้านะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีเยอะมากๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับถ้าอยากได้ของฟรีนะครับต้องดูคลิปนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่จะรีวิวแบบละเอียดเลยนะครับว่าของใหม่ที่จะเข้ามามีอะไรบ้างนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของท่าทางตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีดูคลิปนี้ให้จบสุ่มเว็บนุกเกอร์ชนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีเครดิตไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนเข้าสุ่มรหัสไม่มีเกลือครั้งละ 99 point เท่านั้นนะครับกดสุ่มได้เลยนะครับมาดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับน้องพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าไม่มีเกลือนะครับเนาะนี่เลยนะครับเราได้ ID หมวก F นะครับเนาะรหัสมาแล้วเสื่อมเฟซได้เลยนะครับเนาะมีหมวก F จริงๆด้วยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะคุ้มมากเลยแค่ 99 บาทนะครับถ้าคนไหนอยากสุ่มกดเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับเว็บแจกวันละ 10 ID ได้เลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าทุกคนต้องอยากรู้แน่นอนนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะทุกคนอาจจะไม่ได้ของฟรีในคลิปนี้นะครับแต่พี่ขอบอกเลยนะครับว่ามันจะเป็นข้อมูลนะครับที่แบบว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่ารู้ล่วงหน้านะครับก็คือเราจะได้เก็บเพชรทันนะครับเนาะเวลาเราอยากได้ของสิ่งนั้นนะครับที่พี่มารีวิวล่วงหน้านะครับก็เพราะเหตุผลนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าบางคนมันมากระทันหันนะครับมา7วัน5วันอะไรประมาณนี้นะครับเนาะสะสมเพชรไม่ทันนะครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้น่าเสียใจมากๆเลยนะครับถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราจะได้สะสมเพชรทันนะครับอันนี้นะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวล่วงหน้าเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามีท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ามีทั้งท่าทางฟรีนะครับแล้วก็มีของฟรีๆเยอะมากมายนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็จะมีการแจกเพชรด้วยนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 9,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 300 บาทนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าเตรียมเพชรก็ประมาณ 1,060 เพชรนะครับถ้าอยากได้ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแจกแน่นอนเป็นกิจกรรมของพี่เองเพราะกระเป๋าตังค์ตัวเองแจกเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวใหม่นะครับที่แบบว่าเป็นรถนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะที่จริงก็เป็นรถเบนซ์นะครับน้องๆแต่ก็เขาเอาโลโก้ออกนะครับเนาะเพื่อเลี่ยงเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นท่าทางตัวใหม่นะครับโคตรเท่เลยนะครับเนาะสามารถขับได้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวใหม่เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า โคตรเท่โคตรเปรี้ยวเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยครับวงน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเป็นลำโพงมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะเท่จะจัดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะก็คือเตรียมตัวแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่าทางนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรเท่นะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะท่าทางโคตรเท่นะครับเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกท่าทางหนึ่งนะครับเนาะเป็นสไปเดอร์แมนนะครับเนาะหลายๆคนนะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับพี่ขอ spoil ล่วงหน้าเลยนะครับเนาะว่าเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของ Free Fire X กับ Spider-Man นะครับเนาะจะมีทางด้านของชุด Spider-Man เข้ามาแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า Spider-Man จะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะสายกีฬาอย่าพลาดละกันนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากีฬานี้นะครับผู้หญิงชอบแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเท่มากนะครับเนาะผู้ชายก็สามารถใส่ได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็เป็นท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าคล้ายๆเกมที่แบบว่าเขาเล่นกันนะครับเนาะใน VR นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือจะได้เล่นกันด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามีสัตว์เลี้ยงโผล่มาด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะตอนสุดท้ายแอบโหดนิดนึงนะครับเนาะก็คือควักปืนออกมาเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับที่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรเท่นะครับเนาะเท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเนาะแต่ละท่าทางก็คือสุดแน่นอนนะครับแล้วก็ท่าทางต่อมานะครับเนาะเป็นท่าทางที่เอฟเฟกต์เยอะที่สุดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็คือเป็นท่าทางประมาณเลยครับเนาะโคตรเท่เลยนะครับเพราะว่ามีปีกด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับเนาะ พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีปีกด้านหลังออกมาประมาณนี้เลยนะครับเนาะโคตรเท่นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าเป็นปีกสีดำนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายังไม่หมดนะครับสำหรับท่าทางนะครับก็จะมีทางด้านของท่าทางสายซิ่วนะครับเนี่ยนี่นะครับก็เป็นประมาณเลยครับอันนี้ก็เป็นท่าทางที่แบบว่านอนริมชายหาดนะครับเนาะมองทะเลอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะถ้ามีคะแนนให้นะครับพี่ให้เต็ม10เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับเนาะสายเล่นทะเลนะครับก็น่าจะชอบกันดีนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นท่าทางประมาณนี้นะครับเนาะเอฟเฟกต์เยอะมากนะครับก็เป็นท่าทางเปิดตัว skin ปืนนะครับเนาะก็เป็น skin ปืน up level ตัวใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็น spoil ล่วงหน้าเลยละกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ดูเอาละกันนะครับว่าเป็น skin ปืนตัวไหนนะครับเนาะพี่ให้ทุกคนเดาละกันนะครับว่าเป็น skin ปืนตัวไหนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่า โคตรสุดโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะแต่ละท่าทางนะครับก็คือมีแต่ท่าทางสุดๆแน่นอนนะครับแล้วก็มีแต่ท่าทางเท่ๆแน่นอนนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของท่าทางใหม่ทั้งหมดนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเดือนนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าเดือนนี้แค่เดือนเดียวนะครับท่าทางในเดือนนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะโคตรสุดเลยนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นท่าทางตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะแล้วก็เป็นท่าทางที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับถ้าคนไหนอยากรู้ต้องมาดูช่องพี่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าพี่อัปเดตให้ดูนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะแล้วก็แต่ละท่าทางโคตรเท่เลยนะครับแล้วก็สำหรับสายฟรีเกียมดีใจได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับได้อัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมเอาเหรียญไปสุ่มเอาของฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับน้องพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ามีแค่เหรียญกรอย่อนะครับก็สามารถสุ่มของฟรีได้แล้วนะครับเนาะถามว่าของฟรีมีอะไรบ้างนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเราสามารถสุ่มของฟรีได้นะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือมีทางด้านของซุดนะครับที่แบบว่าเราสามารถสุ่มได้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับท่าทางที่เราสามารถสุ่มได้แบบถาวรนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าแต่ละเซิร์ฟไม่เหมือนกันนะครับเนาะอันนี้พี่อัดมาจากเซิร์ฟนอกนะครับเนาะเซิร์ฟไทยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมาปีละครั้งนะครับเนาะก็คือได้ข่าวมาว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้ด้วยนะครับเนาะหลังจากกิจกรรมเพชรม่วงนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเวลาการสุ่มก็สุ่มประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะก็หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับในการสุ่มนะครับเพราะว่าเคยอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะไม่ใช่ว่าไม่เคยอัปเดตเข้ามานะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสนุกแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมประมาณนี้นะครับเนาะโคตรสนุกเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆโคตรสุดเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะสำหรับเซิร์ฟนอกก็คือมีท่าทางฟรีท่าทางถาวรนะครับแล้วก็มีซุดด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของท่าทางฟรีแล้วก็ซุดฟรีนะครับเนาะพี่ก็เป็นแนะนำละกันนะครับเนาะเล่นในเซิร์ฟนอกก็ดีใจด้วยละกันนะครับถ้าเล่นในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก็รอได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะมีของอีกแบบนึงนะครับเนาะจะไม่ใช่แบบนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่ก็ได้ซุดมานะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้พี่เคยเล่นมาแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่เคยเล่นมาแล้วนะครับก็เลยไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับเนาะเพราะว่าเคยเล่นมาในเซิร์ฟนอกเยอะมากนะครับเนาะแล้วก็เคยเล่นในเซิร์ฟไทยอยู่1ครั้งนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมประมาณนี้ครับก็ผ่านเหรียญพี่ไปทั้งหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็เหรียญทุกคนตอนนี้มีเท่าไหร่กันบ้างนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะไซส์เหรียญก็รอย่อทุกคนเยอะมากๆนะครับเพราะว่ามันจะผ่านเหรียญทุกคนไปเยอะมากๆนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่มีเหรียญรีบหาตอนนี้ได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะท่าทางตัวไหนคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะครับคนละ1คอมเมนต์ละกันนะครับเนาะว่าท่าทางที่พี่เรียงมานะครับเนาะชอบท่าทางตัวไหนเยอะที่สุดนะครับแล้วก็เพราะอะไรถึงชอบนะครับเนาะเพราะว่า เป็นยังไงนะครับเนาะถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจนะครับหรือว่าชอบท่าทางเดียวกับพี่นะครับเนาะพี่จะแจกเพชรให้ละกันนะครับเนาะถ้าชอบท่าทางเดียวกับพี่นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าได้เพชรแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่มีหนึ่งท่าทางที่ชอบนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะหวังว่าทุกคนจะชอบท่าทางเดียวกับพี่นะครับเนาะถ้าชอบพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้เพชรจากพี่แน่นอนนะครับฝากคอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ถือว่าแค่กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็มีแรงแจกของแล้วก็มีแรงทำคลิปแล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย